สลามุอะลัยกุมครับพี่น้องแล้วก็อาจารย์บับลี่นะครับก็
ครับ
เจอกับเราสองคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลย มาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้วนะ
โอ้โหพี่น้องมีคำถามเยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกินนะครับเยอะ
คำถามเก็บตกจากไลน์กลุ่ม Counseling Online ของ Alhashir นะครับก็เราจะพยายาม หยิบเอาคำถามพี่น้องเนี่ยมาทำคลิปแล้วก็ลงใน
ครับ
YouTube ให้พี่น้องได้ ติดตามรับชมกันนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับผมก็วันนี้
ตามกันต่อไปนะครับ
ก็ยังเป็นคำถามที่ยังอยู่ในเดือนรอมฎอนอย่าง
รอมฎอนอยู่นะครับอาจารย์
เป็นความกังวลของลูกหลานที่มีต่อ คนสูงวัยในครอบครัว
อืมครับ
ก็ถามว่า อาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าคุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วอาจารย์
ครับ
80 กว่า
โอ้
ถือศีลอดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
กรณีนี้ถ้าเป็นคนชราแบบนี้ จะต้องถือศีลอดชดหรือว่าต้องจ่ายฟิดยะห์แทนครับอาจารย์
ครับ ทำดีแล้ว ก็ถือศีลอดได้บ้างไม่ได้บ้างแสดงว่ายังมีโอกาสถือศีลอดได้อยู่
อืม อ่า
นะแต่นั้นพื้นฐานเดิมก็คือต้องถือศีลอดใช้นะฮะ
อืม
นอกจากคนชราที่แบบไม่ไหวแล้วถือไม่ได้เลย
อืม
อันนี้สามารถออกฟิดยะห์ ค่าปรับไปได้เลยนะฮะก็ข้าวสาร1 กิโลครึ่งต่อ1วัน
อืม
นะครับฉะนั้นถ้ายังถือได้อยู่ไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยแสดงว่าสุขภาพยังโอเคอยู่
ยังพอไปได้อยู่
ยังพอไปได้นะต้องถือศีลอดใช้ก่อนนอกจากว่าหมอยืนยันแล้วว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว
อืม
นะครับ89เนี่ยพอบวชปุ๊บ จะทรุดจะเป็นลมจะขาดสติขาดใจไอ้แบบนี้ไม่ต้องถือศีลอดนะครับแต่ก็ต้องได้รับการยืนยันจากแพทย์ด้วย
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
และเจ้าตัวก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะครับ
แล้วก็พี่น้องถามนิดนึงว่าอาจารย์ วิธีการในการจ่ายฟิดยะห์เนี่ยคือจริงๆพี่น้องถามว่าต้องจ่ายซะกาตไหมอันนี้น่าจะเข้าใจผิดนะจริงๆจริงๆต้องเรียกว่าจ่ายฟิดยะห์
ครับ ครับใช่ใช่ครับ ฟิดยะห์เลยนะครับ
เป็นค่าปรับใช่ไหมอาจารย์
ค่าปรับครับคือค่าทดแท
อืม
นในการที่เราไม่ได้ถือศีลอด
วิธีจ่ายเนี่ยต้องจ่ายวันต่อวันไหมอาจารย์หรือถ้าเป็นสมมติว่าเป็นเคสที่เขาถือศีลอดไม่ได้เลยแน่นอนทั้งเดือนเนี่ยไปจ่ายทีเดียวได้ไหม
ครับ ไม่ได้เลย ครับก็อุลามะให้จ่ายได้สองแบบไปดิหนึ่งจ่ายวันต่อวันแต่วันต่อวันเนี่ยห้ามจ่ายล่วงหน้า
ครับผม อืม อ่า
อย่างเช่นพรุ่งนี้เราถือไม่ได้อยู่แล้วนะฮะสมมุติเรา ป่วยหนักแล้วก็ไม่มีโอกาสหายนะฮะ
อืม
ของพรุ่งนี้เนี่ยจะจ่ายของพรุ่งนี้ได้จะมาจ่ายวันนี้ล่วงหน้าก่อนไม่ได้นะครับ
อืม
ให้เข้าซูโบพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มจ่ายได้
ครับผม
หรือถ้าไม่สะดวกหมดรอมฎอนแล้วเหมาจ่ายทีเดียวก็ได้เหมือนกัน
อ๋อไปจ่ายหลังรอมฎอนก็ได้
จ่ายหลังรอมฎอนทีเดียวก็ได้
โอเค
นะฮะแต่อย่านับอย่าล่วงหน้าแค่นั้นเอง
อืม โอเค
นะครับอันนี้แหละเราก็ให้สะดวกนึงสะดวก
ก็ เคลียร์ หนึ่งวันหนึ่ง
1 กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
นะครับ 1.5 กิโล
เขาเรียก อะไรนะครึ่ง
อะไรนะ
มุดหรือเปล่า
ครึ่งมุด
หรือว่าซอ
ใช่ใช่ ครึ่งซอฮะ
ครึ่งซอใช่ไหมอาจารย์
ซอหนึ่งประมาณ3 กิโล
อืม
ก็ครึ่งซอก็ประมาณ1 กิโลจุดห้า1 กิโลครึ่ง
อืมถ้าไปที่ร้านเนี่ยเขามีอุปกรณ์เองนั่นแหละเอ๊ะ
นะครับ เขามีอุปกรณ์
เอ๊ะ
เพราะถ้าบ้านเรายิ่งสบายเลยครับบอกเขา
อืม
นะครับ
อืมโอเคเคลียร์
ทำได้แล้วครับ
ก็เดี๋ยวเรากระโดดไปคำถามต่อไปเลยแล้วกันครับสำหรับคำถามนี้เอ้าโอ้คนตายอ่ะ
ได้เลยครับ คนไทย
เอาคนที่ไหน
คนสงขลา
ของข้า
สงขลา
หน้าม่อมไหม
ถามมอง
ไอเลย
ไอแห้งแล้วนี่
เอ้ย
14 วันกักตัวแล้วนะ
ได้ครับ
ได้แล้วครับ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์